PPT Hydraulic สวัสดีกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เอาความรู้ เกี่ยวกับสายไฮดรอลิกนะครับ มาพูดคุยกันนะครับมาพูดคุยสาธยายให้ฟังกันให้ความรู้กันนะครับ สายไฮดรอลิกที่เราเลือกใช้แล้วก็พวกเพื่อนช่างทุกคนนะครับนะ การเลือกใช้สายไฮดรอลิกให้ถูกต้อง อายุการใช้งานจะ ยาวนาน นะครับจะยาวนาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับช่างอัดสายด้วยนะครับนะ ขึ้นอยู่กับช่างอัดสายเนี่ยประมาณ 70% ขึ้นอยู่กับช่างติดตั้งเนี่ยประมาณ 25% แล้วปัจจัยอื่นอีกเล็กน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวสายนะครับขึ้นอยู่กับตัวสายและปัจจัยอย่างอื่น ประเภทน้ำมันหรือว่าอุณหภูมิอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ คือบางทีเนี่ย สายเดิมที่ติดรถมาเนี่ย เอาอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเป็นสายลมอ่ะนะครับนะสายลมพวกรถบรรทุกที่เป็นหัวหน้าเรียบข้างนึงแล้วก็อีกข้างนึงเป็น KME เนี่ย เดิมติดรถมาเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างผ้าใบแบบนี้นะครับ แต่เป็นโครงสร้างผ้าใบ2ชั้นนะครับเป็นตัวนี้ตัวอย่างเป็นโครงสร้างผ้าใบชั้นเดียวเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับว่าเป็นโครงสร้างผ้าใบ แต่คราวนี้ตามร้านค้าต่างจังหวัดทั่วไปเนี่ย อาจจะไม่ได้สต็อก สายโครงสร้างผ้าใบแบบนี้ ก็ทำเป็นสายลวด 100R1 ไปนะครับเป็นโครงสร้างลวดแบบนี้นะครับ เป็นโครงสร้างลวดแบบนี้ที่เป็นแบบลวดถักแบบนี้ คือมาตรฐาน EN 853นะครับเป็นลวดถัก ทำเป็นลวดถักไป ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่นะครับแต่ ถ้าเอาไปเทียบกันกับตัวนี้ อายุการใช้งานแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันมากนะครับไม่ใช่แตกต่างธรรมดานะแตกต่างกันมากด้วยนะครับ การออกแบบ โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างผ้าใบ เขาไม่ต้องการแรงดันสูง ไม่ต้องการแรงดันสูงแต่ต้องการ ระบายความร้อน นะครับต้องการระบายความร้อน ซึ่งเป็นโครงสร้างผ้าใบมันจะระบายความร้อนได้ดี นะครับระบายความร้อนได้ดีออกจากตัวมันเอง นะครับ เพื่อนสังเกตดูง่ายๆก็ได้อย่างพวกสาย power รถยนต์เนี่ย ทำไมสายติดรถมาเนี่ย เขาทำเป็นโครงสร้างผ้าใบ ทำไมเขาไม่ทำเป็นลวดมาเลย นะครับ มีคำถาม แล้วก็ เพื่อนลองสังเกตดูก็ได้ ไปหาซื้อปั๊ม power เก่าที่เป็นสาย power เก่ารถยนต์ที่ติดมากับปั๊ม เป็นโครงสร้างผ้าใบทำไมมันยังนิ่มอยู่ ทั้งที่เขาใช้งานมาเป็น10กว่าปี20ปีหรือไปซื้อของเก่าเซียงกง ปั๊มเก่าญี่ปุ่นนะ ทำไมมันถึงยังนิ่มอยู่ เห็นไหมครับ เพราะมันระบายความร้อนออกจากตัวมันเองได้ นะครับแต่ ที่ทำเป็นลวดหนึ่งชั้นไปปุ๊บเนี่ย มันสะสมความร้อนไว้ที่โครงสร้างลวดนะครับ เพราะว่ามันเป็นโลหะโลหะมันอมความร้อน มันจะสะสมความร้อนไว้ที่ตัวลวดแล้วก็จะสร้างความร้อนให้กับ rubber กับยาง นะครับ เพื่อนสังเกตดูก็ได้ว่ามันจะกรอบเลยนะครับ มันจะกรอบเลยหลังจากเราถอดออกมาเนี่ยแล้วมายืดออกเนี่ยมันจะกรอบเลยนะครับ มันมีเหตุผลนะครับที่เขาเลือกใช้เป็นโครงสร้างผ้าใบแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างลวดแบบนี้ถ้าคุณไม่ไปแตะต้องมันนะเอาไว้เฉยๆ ใส่ไว้อย่างนั้นนะไม่ต้องไปแตะต้องมันถามว่าอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่มีการขยับตัวนะครับเมื่อผ่านการใช้งานมาสัก ระยะหนึ่ง เราจะ service งานอย่างอื่นแต่มีความจำเป็นต้องถอดสาย power เส้นนี้หรือสาย อะไรก็ตามที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์ เรามีความจำเป็นต้องถอดออกมา แล้วบางทีถอดออก กว่าจะถอดออกได้บางทีมันขยับตัวสายอย่างเงี้ย สายมันกรอบข้างในแล้วนะครับ เวลาเพื่อนมาเหยียดสายออกจะได้ยินเสียงกรอบเลยข้างใน นะครับ สายเส้นนั้นจะไปใช้งานเลยกลับไปใช้งานเหมือนเดิมไม่ได้แต่ถ้าเป็นสายที่เป็น power ติดรถมาเนี่ยคุณถอดออกมาเนี่ย ยังคงเอากลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับนะ อันนี้ไม่ได้เอาว่าหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับเอาช่างเราเห็นเลยนี่แหละนะ แต่พูดหลักการเสริมเข้ามาคือลวดมันสะสมความร้อนมันอมความร้อนไว้ที่ตัวมันมันระบายความร้อนออกจากตัวมันเองไม่ได้ นะครับ มันก็เลยสะสมความร้อนไว้แล้วมันทำให้ยางกรอบ ถ้าคุณใส่แล้วคุณไม่ได้ถอดไม่เป็นไรแต่ถ้าถอดเพื่อ service งานอย่างอื่นเมื่อไหร่เอาสายเส้นนั้นกลับไปใส่คืนรั่วทันทีนะครับ มีการขยับตัวของสายเมื่อไหร่รั่วทันที นะครับแต่สายผ้าใบแบบนี้ มันจะไม่รั่ว นะครับ ยิ่งเพื่อนบางคนเนี่ยโอ้ทำเป็นลวด4ชั้นเลย <laughs> ทำเป็นลวด4ชั้นเลยเดิมเนี่ยเป็นลวดชั้นเดียวนะอยากจะได้แบบดีๆเลยเอาลวด4ชั้นเลยผิดวัตถุประสงค์นะครับ <laughs> ถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหมใช้ได้ แต่ผิดวัตถุประสงค์เขา หนึ่งราคาแพง ราคาแพงขึ้น แล้วความทนเนี่ยมันไม่ได้ทนเท่ากับสายหนึ่งชั้นด้วยซ้ำไป แต่สายหนึ่งชั้นที่มันรั่วมันแตกเนี่ยมันไม่ได้รั่วไม่ได้แตกจากตัวสายมันเองนะครับ มันรั่วจากการบีบเป็นหลักการบีบหรือการเอาไปติดตั้งช่างเอาไปติดตั้งเนี่ย การรั่วซึมของสายเนี่ยสาเหตุเกิดจากตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าสายมันทนแรงดันไม่ได้มันจะระเบิดออกมา มันจะระเบิดออกจากกลางสายออกมาอย่างนี้ นะครับแต่ถ้ามันรั่วตรงหลังปลอกของเรามันนิดหน่อยตรงเนี้ยอย่างเงี้ย ปลอกบีบตรงเนี้ย แล้วมันรั่วออกประมาณเนี้ย สายเส้นนั้นเอาไปใช้งานประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วมันรั่วตรงเนี้ยนะ บีบขาดครับผมบอกได้เลยช่างบีบขาด นะครับ ลองกลับไป ทบทวนเรื่องวิธีการอัดสายใหม่ได้เลย นะครับ หรือการวางลายโดยส่วนใหญ่สายไฮดรอลิกที่ รั่วกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปวางลายไปเบียดนะครับไปเบียด แชสซีเบียดเหล็กหรือเบียดอะไรต่างๆเนี่ยเวลามันทำงานเกิดการเสียดสี รั่ว นะครับ ถึงบอกว่าวิธีการเลือกสายไฮดรอลิกเอาไปใช้งานเนี่ยวิศวะเขาออกแบบมาถูกต้องนะครับเขาออกแบบมาถูกต้องแล้ว นะ เพื่อนๆลองไปกลับไปพิจารณาดูนะครับร้านอัดสายไฮดรอลิก ก็ต้องแนะนำลูกค้านะครับหรือเพื่อนช่าง ก็ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ นะ ไอ้ข้อมูลพวกนี้บางทีเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครมาให้ความรู้พวกนี้นะครับนะ ก็เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคแล้วก็ร้านอัดสายทั่วไปเนี่ย ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าสายติดรถมาเป็นโครงสร้างผ้าใบ ถ้ามันไม่มีจริงๆมันมีความจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าใช้เป็นลวดหนึ่งชั้นไปแต่ว่ามันจะทนสู้ตัวนี้ไม่ได้นะก็ต้องพูดตามตรงนะครับ พูดตามตรงเลย นะครับ มันจะทนสู้แบบนี้ไม่ได้ที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์นะ เพื่อนๆลองสังเกตดูได้ ในห้องเครื่องยนต์เนี่ย สาย power ตัวสายไหลกลับก็จะเป็นโครงสร้างผ้าใบชั้นเดียว เป็นสายแรงดันสาย power เนี่ยมันก็จะเป็นสาย ผ้าใบ2ชั้น นะครับ หรือพวกสาย อื่นๆที่อยู่ในระบบเครื่องยนต์ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ไม่มีแรงดันมากเขาใช้เป็นโครงสร้างผ้าใบทั้งหมดนะครับ นะ ส่วนปัญหาอื่นๆที่มันเกิดขึ้นบางทีเนี่ยอย่างที่บอก อย่างพวกสายตูดไดครับอย่างนี้ดีกว่าสายตูดไดบางทีเนี่ย เขาซ่อม เขามีการซ่อมถ้าเกิดไม่ถอดออกมามันไม่รั่วนะครับ ไม่ถอดออกมามันไม่รั่วแต่เมื่อไหร่ที่มีการซ่อมอย่างอื่นเนี่ยเราถอดสายตูดไดมาเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นนะครับ เมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยหัวฟรีหมุนได้เลยนะครับนะ เพราะว่ามันมีความร้อนสะสมพวกนี้เวลาถอดถ้าเกิดสายมันไม่ขยับนะเอาไปทิ้งไว้เฉย ให้มันเย็นตัวลงเอามาใส่มันก็จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทนอุณหภูมิได้ราคาเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาสาย4ชั้นใส่เข้าไปอย่างเงี้ยทดแทนสายผ้าใบอย่างเงี้ย ผิดมันผิดเลยนะมันผิดหลัก <laughs> ไอ้นี่เลยนะครับ1เปลืองเงิน2ไม่ได้ทนเท่าไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับไม่ได้ทนเท่ากันนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อสร้างให้มันทนแรงดัน แต่อุณหภูมิที่มันทนได้ คือติดลบ40ถึง100 องศาเหมือนกัน นะครับ การทนอุณหภูมิได้เหมือนกันเท่ากัน แต่การสะสมความร้อนแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้สะสมความร้อนมากกว่าตัวนี้ไม่สะสมความร้อนความร้อนมา100มันก็อาจจะระบายออกสัก 30-40 แต่ตัวเนี้ยความร้อนมา100สะสม100นะครับสะสมอยู่ที่โครงสร้างลวดนะครับเพราะว่ามันเป็นโลหะ โอเคนะครับนะ